โอเคครับผมสวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาเจออีกครั้งนะครับกับเกม ARK Ragnarok อีกเช่นเคยนะครับ สำหรับในวันนี้นะครับก็เดี๋ยวผมจะลองแบบ craft Chain Bola มาดูนะครับ เพื่อไปลองยิงใส่มังกรนะครับ แล้วก็ลองดูดิว่ามันจะจับแบบธรรมดาทั่วไปได้หรือเปล่า เพราะว่าไอ้มังกรตัวที่เราเห็นนะครับ มันก็ไม่ใช่ของ Official นะครับ เป็นมังกรของ mod ผมว่ามันน่าจะจับได้แล้วมั้งโอเคก็เดี๋ยวผมไปซ่อมชุดเกราะกันดีกว่า เมื่อวานไปโดนเป็นดิปโพโดคัสตีมานี่ มันโดนคนขี่ด้วยนะครับ เกราะแหกหมดเลยเนี่ย โอเค เดี๋ยวใส่ไปหมดเลยแล้วกันครับ อุปกรณ์น่าจะมีพออีกมั้ง repair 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 ให้หมดนะครับ 5 อย่าง แล้วก็จะมี Chain Bola ด้วยที่เราต้องการ Chain Bola นี่ผมไม่ได้เรียนรู้ engram มาทีไม่ใช่เหรอ Chain Bola ก็คืออันนี้โอเค อุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมี obsidian นะครับ มีเหล็ก แล้วก็มีซีเมนต์ obsidian ผมน่าจะมีอยู่ไม่ใช่เหรอ ผมเคยเอามาแล้วอ่ะ ไม่แน่ใจว่าอยู่ในตัวผมหรือว่าอยู่ที่ตัวอื่นนะครับจำไม่ได้แล้ว obsidian เดี๋ยวลองพิมพ์ดูดิ obsidian มีไหมเหมือนจะไม่มีนี่หว่า ถ้าอย่างนั้นก็ต้องไปฟาร์มเป็น obsidian ก่อนดีกว่า แล้วก็เดี๋ยวจะมีการทำฟาร์มเบียร์ด้วยนะครับ ตอนนี้ซีเมนต์มีแล้วโอเค เดี๋ยวต้องค่อยว่ากันอีกทีนึง ตอนนี้ขอไปหา obsidian ก่อน เฮ้ย แล้วก็ลืมชุดเกราะ เอาชุดเกราะมาด้วย ลืมไปเลยครับโอเค ตอนนี้ทุกอย่างพร้อมนะครับ เดี๋ยวไปตามหา obsidian กันดีกว่า obsidian ผมว่าแถวนี้น่าจะมีอยู่มั้ง เหมือนจะเคยเห็นแบบแวบๆนะครับ วันก่อน เดี๋ยวลองบินหาดูก่อน มันจะเป็นก้อนสีดำแบบแววๆนะครับ ถ้าเกิดว่าตรงนี้ไม่มีก็ต้องลองไปดูที่รังของ wyvern น่าจะมีอยู่ อันนี้เป็นเหล็ก อันนี้ใช่หรือเปล่าเนี่ย นี่ไงเจอแล้วครับ obsidian หาง่ายครับบ้านเราค่อนข้างจะอุดมสมบูรณ์มาก โอเค ตีมาเลยครับ เดี๋ยวเอาเหล็กมาด้วยเลยดีกว่า ไหนๆก็มาแล้ว จะได้ไม่ต้องแบบเสียเที่ยวกันอยู่ โอเค เรียบร้อย เอาแค่นี้พอ ไม่ได้ใช้เยอะแยะอะไรขนาดนั้นนะครับ แล้วก็ลองบินลงมาในรูตรงนี้ดูดิ โอ้โห น้ำสวยว่ะตรงนี้ ทำเลมดีครับ จุดนี้ดีมาก ทีนี้ก็บินกลับบ้านกันเลยนะครับ คอยาวตัวสีม่วงนี่ยังอยู่ที่เดิม เก็บไว้ให้เป็นแบบอนุสาวรีย์ในการแบบสำรวจเส้นทางได้ พอเห็นมันก็คือว่ารู้เลยว่าถึงบ้านแล้ว โอเค มาแบบว่องไวแล้วก็มาจอดตรงนี้เลยนะครับ เรียบร้อย เอา obsidian มาใส่ในโต๊ะของ smithy ก่อน ได้มาค่อนข้างจะเยอะ จัดไปเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ขาดอะไรไหม ขาดเป็นซีเมนต์ซีเมนต์มีอยู่ ใส่ไปครึ่งหนึ่ง เรียบร้อยแล้วนะครับ ผลิตมาก่อน Chain Bola อันนี้รู้สึกว่าจะใช้กับ ballista นี่หว่า ผมต้องผลิต ballista มาด้วยนี่ เดี๋ยวลืมไปนะครับ พิมพ์ ballista เข้าไปดิ นี่ไงอันนี้ ballista turret นะครับ แล้วก็ลูกปืนก็จริงๆก็ต้องการเหมือนกันนะเนี่ย ลูกปืนมันใช้ว่าอะไรวะ BOLT หรือเปล่า Spear Bolt น่าจะเป็นอันนี้ครับ ใช้กับ ballista ใช่ไหม เดี๋ยวลองอ่านดูก่อน Massive Bolt with Cast Iron Arrowhead นี่ไง โอเค ใช่ครับ เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เนี้ย อันนี้มาใหม่เหรอ เฮ้ย อันนี้ไม่เคยเห็นว่ะ ใช้กับอะไรอ่ะ อ๋อ ใช้ใต้น้ำอ๋อ นี่ใช้กับใต้น้ำนะครับ สุดยอดมาก น่าจะใช้กับปืนอันใหม่ หรือไม่ก็อาจจะใช้กับปืนที่มันยิงใต้น้ำได้ โอเค เอาแค่นี้ก่อน แล้วก็ ballista เมื่อกี้ใช้อะไรบ้าง มาดูกันก่อนนะครับ ballista คืออันนี้ ขาดเหล็ก 300 นะครับ หิน 39 แล้วก็ thatch 100 หินเราน่าจะมีอยู่ ใส่หินเข้าไปก่อน ต่อด้วย thatch นะครับ เหล็กที่เราเคยมีมานะครับ เมื่อกี้ก็ผลิตเป็น Chain Bola หมดแล้วนะครับ ทีนี้ก็ต้องทำเป็นจุดที่ใช้ในการแบบหลอมเหล็กกันแล้ว ผมว่าเราไปสร้างฝั่งนู้นเลยดีกว่า ถ้ามันอยู่ตรงนี้ไม่น่าจะเหมาะนะครับ เดี๋ยวผมต้องเตรียม foundation มาก่อนตอนนี้ foundation ก็จะเป็น foundation แบบนี้เพราะว่าผลิตง่ายดี อันนี้ไม่ใช่ ใช้อันนี้ครับ ผลิตมาสัก 20-30 ดีกว่า โอเค ผลิตมา 41 อันนะครับ ของเก่ามีเหลือบ้างไหม ไม่น่าจะมีแล้วมั้ง แล้วก็เดี๋ยวระหว่างที่รอครับก็ไปรวบรวมแกะนะครับ มาเลี้ยงกันดีกว่า ลองใช้นกคีบดูเพราะว่ารู้สึกว่านกเนี่ยจะคีบได้นะครับ คีบไปก่อน โอเคได้มาแล้วครับ เลเวล 395 ไม่ต้องใช้ม้าอยู่ ง่ายดายด้วย โอเค โยนลงไป ข้างล่างตรงนี้มีไหม ข้างล่างนี่น่าจะหมดแล้วมั้ง วันก่อนก็มาเจอแค่ตัวเดียวนะครับ หมดแล้ว โอเค ไม่มีแล้ว เดี๋ยวลองไปดูแบบตรง lighthouse ดูดิ lighthouse ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกว่าเคยเห็นอยู่ประมาณ 4-5 ตัวนะครับ มีไหมมีไหม จุดด้านล่างตรงนี้ไม่มี ตรงนี้มีหรือเปล่า วันนี้รู้สึกว่าจะหายไปเลยครับ โอ้ เป็นไปได้ไงวะเนี่ย ไม่เป็นไร เดี๋ยวเก็บเหล็กไว้ก่อน จริงๆแล้วไอ้จุดใกล้บ้านเรานี่เหล็กโคตรเยอะเลยเนี่ย โอเค ตีเหล็กมาครับอุ้ย ได้มา 400 เลยเหรอ สุดยอด สุดยอด โอเค ได้มา 2 ก้อน 2 ก้อนนี่ปาไป 867 นะครับ ข้างล่างตรงนี้มีอีกก้อนหนึ่ง เราจะฟาร์มกันไปพังๆเลย ตีมาตีมา โอเคได้มาอีกหนึ่งก้อนนะครับ ผมว่าแกะน่าจะหมดแค่นี้แล้วมั้งนี่ไงด้านหน้าเรามี1ตัวนะครับโอเคคีบมาก่อน เลเวล435นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบสีออกน้ำตาลนะครับหรือไม่ก็สีครีม สีขาวไม่ค่อยเจอเท่าไหร่ แล้วก็ตอนนี้ Foundation เราได้มาทั้งหมด42แล้วนะครับ โอเคเตรียมมาไว้ที่เลข2เลยแล้วก็ไปกันเลยดีกว่า ตัวหนักนิดหน่อยแต่ว่าไม่เป็นไร มาทางด้านนี้จุดตรงนี้มีเหล็กเยอะที่สุดนะครับในแถบนี้ ไอ้ข้างบนตรงนี้เป็นดิโพโดคัสแล้วก็มีแกะอีกหนึ่งตัวโอเคเดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยวขากลับค่อยคีบกลับไปก็ได้เนี่ยอันนี้ก็มีอีกหนึ่งตัวนะครับสีเดียวกันกับตัวที่เราคีบไปเมื่อกี้เลย จุดในการฟาร์มเหล็กเอาตรงไหนดีเนาะ ต้องลองดูก่อน เอาเป็นด้านนี้ดีกว่ามั้ง ตรงนี้ก็มีเยอะอยู่ คือตอนนี้เลือกไม่ถูกนะครับว่าจะเอาตรงไหนดีโอ้โหมีแก๊งอโลเฝ้าอยู่ด้วยเนี่ย มันมีลูกของมันอยู่ด้วยนะครับมันโตเต็มที่หรือยังเนี่ย โตเต็มที่แล้วนี่หว่าเฮ้ยมันเข้ามาแล้วครับเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ผมต้องหนีก่อนเพราะว่ามันมีลูกอยู่นะครับ ถ้าเกิดว่าผมฆ่ามันเนี่ยใครจะเลี้ยงดูลูกมัน <laughs> เห็นไหมเราเป็นคนใจดี โอเคก็จุดหลอมเหล็กเอาเป็นตรงนี้แล้วกัน ไม่ต้องแบบว่าใหญ่โตมาก สร้างไว้แบบพอดีพอดีผมจะวางแบบใหญ่ๆเลยดีกว่านะรอบนี้ โอเคแล้วก็เดี๋ยวขึ้นมาวางด้านบนดีกว่า วางไปประมาณนี้เอาทีละ2แล้วกันเฮ้ยไม่ใช่ตรงนั้นไม่เอา อ๋อมีการวางแล้วก็หมุนได้ด้วยเหรอ เพิ่มเข้ามาใหม่หรือว่ายังไงปกติมันจะต้องวางไปเลยนี่หว่าไม่มีการหมุนนะครับตอนนี้หมุนได้แล้วด้วย โอเคยาวเท่านี้พอแล้วก็แยกออกมาทางด้านนี้ น่าจะเป็นล็อกนี้มั้งสุดแล้วโอเคประมาณนี้ครับ ทีละ3เลยดีกว่ามั้ง วางลงไปดิเอาไม่ยอมวางอีก เมื่อกี้เหมือนจะมีปัญหาในการวางนิดหน่อย แล้วก็ทีนี้เป็นเครื่องหลอม โต๊ะ forge นะครับ โต๊ะ forge มันหายไปไหนเนี่ยรู้สึกว่า engram มันจะหายไปครับต้องเรียนรู้มาใหม่ก่อน engram มันชอบแบบ reset อยู่เรื่อยเลยเนี่ย แล้วก็ทีนี้มา craft กันเลยดีกว่า craft ได้กี่เตาเนี่ยตอนนี้ขาดเป็นไฟเบอร์ไฟเบอร์ขาดอีกแล้วเหรอ ไฟเบอร์นี่จะว่าไปแล้วก็เป็นอะไรที่แบบใช้เยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ยโชคดีว่าตรงนี้มันยังมีให้ครับ เกี่ยวมาก่อน ไม่น่าจะใช้เกิน500หรอกมั้ง แล้วก็ตรงนี้มีอีก มีเท่าไหร่ก็เท่านั้นนะครับ สำหรับในเซิร์ฟนี้ก็จะเล่นแบบสไตล์ชิลๆนะครับก็จะมีการแบบ สร้างนู่นนี่นั่นนะครับแล้วก็ต่อไปเนี่ยก็จะเป็นการสร้างเมืองด้วยมีโครงการว่าจะสร้างเมืองอยู่นะครับ แต่ว่ายังคิดไม่ออกว่าจะให้มันออกมายังไงดี เครื่อง forge เดี๋ยวหาก่อนหายไปไหนวะเนี่ย โอเคอันนี้ craft ได้ทั้งหมด5เตานะครับเตาหลอม เอามาแทนที่อันนี้ไปเลย แล้วก็เริ่มวางกันเลยดีกว่า เอาไม่ยอมวางอีกอะไรวะ วางไปดิ เหมือนจะมีปัญหาในการวางนิดนึงวันนี้ โอเค วางไปให้หมดแล้วก็หลอมเลยทีเดียวนะครับ อีกไม่ช้าก็จะได้บาริสต้ากันแล้ว โอเค วางครบแล้วนะครับ แล้วก็ลำดับต่อไปก็จะเป็นการใส่เหล็กเข้าไป เหล็กเรามีอยู่เท่าไหร่แล้วเนี่ย พิมพ์ metal ไปเลยดีกว่า ทำไมรู้สึกว่าตาผมนี่หาของยากเหลือเกินเนี่ย โอ้ มีมา 2,000 ครับ แยกก่อนเลยครับ ตอนนี้ แยกให้เหลือ 200 ดีกว่า ประมาณนี้กำลังดี ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ต่อด้วยไม้ โอเค ใส่ไปเตาละ 200 ก็น่าจะพอ เดี๋ยวเราเติมเหล็กก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยมาใส่ไม้ดีกว่ามั้ง มันจะได้แบบทีเดียวเลยแล้วกันครับ โอเค เหล็กเหล็กเหล็ก อยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้ ใส่เหล็กเข้าไป แล้วก็ไม้ ใส่เข้าไปแบบนี้ก็ได้นี่หว่า จะมัวรอช้าอยู่ทำไม <laughs> รู้สึกว่าพักหลังๆนี่ สมองผมจะงงๆไปนิดนึง ถ้าเล่นอะไรแบบติดขัดไม่เทพเหมือนเดิมก็ขออภัยด้วยนะครับ ยิ่งแก่ยิ่งเลอะเลือนนะคนเรา โอเค ต่อด้วยไม้ จัดไป บางทีบางอย่างผมก็รู้แล้วอ่ะ แต่ว่ามันลืมไง ก็ต้องไปอ่านคอมเมนต์หรือฟื้นความทรงจำกันบ้างครับ พอไม่ได้เล่นนานบางทีก็มีแบบผิดพลาดกันบ้าง จุดไปครับ แล้วก็เตาสุดท้ายคืออันนี้ ผมว่าเตาหลอมแค่นี้ไม่น่าจะพอหรอก มันควรที่จะมีเยอะกว่านี้ ไว้แค่นี้ก่อน ผมอยากจะเติมให้มันเต็มช่วงเนี้ย ตอนนี้มันขาดอะไรอยู่เนี่ย เดี๋ยวลองดูอีกรอบนึงนะครับ ทำแล้วก็ทำให้มันดีเต็มที่ไปเลย เพราะว่าเดี๋ยวต่อไปเราก็ไม่ต้องมาหลอมเหล็กกันอยู่แล้วเนี่ย part นี้อาจจะเป็น part สุดท้ายที่เราจะหลอมเหล็กกันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะต้อง craft เป็นเตาหลอมที่ดีกว่านี้ เราต้องการขวาน hatchet อยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้ โอเค เรียบร้อย ฟาร์มหินก่อน ตีหินมา ตีไม้หมด เมื่อกี้เราขาดหินอย่างเดียว แล้วก็ผลิตเตาหลอมมาอีกรอบนึง เอามาอีก4 อัลโลซอรัสอยู่ด้านหน้าด้วยครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่ารอบนี้มันมาก็ผมจะแทงให้สลบเลยนะครับ ผมจะจับมันกลับบ้านดีกว่า โอเค มาวางเตาหลอมใหม่ เรียบร้อย เติมเหล็กเติมไม้ก่อน เหล็กพอหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย เหล็กเหลืออีก2ชุดเองเหรอ ไม่น่าจะพอ เดี๋ยวค่อยไปตีใหม่ครับ เลื่อนลงมาแล้วก็ใส่ไม้ก่อน ตามด้วยเหล็ก โอเค ตอนนี้เหล็กเราหมดแล้วนะครับ ไปเอาเหล็กเพิ่มเติมก่อน ข้างบนตรงนี้มีไหม เดี๋ยวจัดการอโลตัวนี้ก่อนดีกว่า จะเข้ามาพอดีเลยครับ เข้ามาเลย เข้ามาเลย เดินเข้ามา เดินเข้ามา อยู่ตรงไหน อยู่ตรงไหน อุ้ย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 ตกใจ ตกใจ ตกใจ จิ้มเลย จิ้มเลย มาเด้ เรียบร้อยครับ กัดเราไม่โดนด้วย สบายสบาย สลบไปแล้ว เลเวลตัวนี้ 440 นะครับ เป็นตัวผู้ ตัวเมียน่าจะอยู่ฝั่งนู้นมั้ง โอเค เดี๋ยวปล่อยให้มันหิวไปก่อนนะครับ เราจะไม่รีบ แล้วก็อันนี้มีเหล็ก มี obsidian เอาไม้หมด เอาไม้ครบ อันนี้อะไร อันนี้ตีไม่ได้ ถ้าอย่างนั้นก็ต้องมาตีอันนี้ ตีมาตีมา เมื่อกี้ได้มา200รวมกับก้อนนี้เป็น406เก็บตรงนี้ให้หมดไปครับ โอเค ก้อนหนึ่งนี่มีแบบก้อนละนิดก้อนละหน่อยนะครับเมื่อกี้เมียมันอยู่ตรงไหนเนี่ยเดี๋ยวไปดูเมียมันด้วยดีกว่า เมียมันน่าจะอยู่แถวๆนี้ไหม เมื่อกี้เราเจอมันตรงนี้ใช่ไหม ไปไหนแล้วอ่ะเฮ้ย ลูกเมียมันหายนะครับอ๋อนี่ไงเจอแล้วอันนี้น่าจะเป็นเมียมัน เดี๋ยวขอส่องดูก่อนใช่เมียมันไหมเนี่ย ไอตัวนี้ไม่โตเต็มที่อ๋อ แสดงว่าเมียมันหนีไปครับ แล้วก็อันนี้เป็นลูกอีกตัวหนึ่ง นี่ไงไอตัวนี้ยังเด็กอยู่เลยครับเลเวล530หน้าตาน่ารักดีว่ะ วิ่งหนีผมไปแล้วเนี่ย จับ passive ได้หรือเปล่าเนี่ยจับ passive ไม่ได้ด้วยเดี๋ยวก่อนจะหนีไปไหนจิ้มให้สลบ นี่จิ้มจิ้มไปเอามาเลี้ยงเลยดีกว่าจิ้มไปครับจิ้มไปครับผม เมื่อไหร่จะสลบเนี่ย สลบโคตรยากเลยนะครับ ไอตัวเด็กเนี่ยจะมีพลังป้องกันที่มากกว่าตัวผู้ใหญ่โอ้โหเลือดมันสาดแล้วนี่ มันไม่ยอมสลบนะครับ ถ้าเกิดว่าผมจิ้มอีกทีนึงนี่มันตายแน่นอน ร้อยมันรีเลือดก่อน รีเลือดมารีเลือดมา โอเคได้แล้วจิ้มต่อจิ้มต่อจิ้มไปจิ้มไป มันไม่สลบจริงๆเว้ยเฮ้ยสงสัยจะไม่ได้ครับตัวนี้ โอเคครับปล่อยไปครับจับไม่ได้ ลำดับต่อไปนะครับทีนี้ก็คลาสผลิตเป็นเตาหลอมมาเพิ่มนะครับได้มาอีก7เตานะครับ คิดว่าน่าจะเพียงพอมั้ง โอเคแล้วเตามันอยู่ไหนเนี่ยอ๋อมาอยู่ในนี้เลยเมื่อกี้ไม่ได้ดู เดี๋ยวมาวางเตาก่อน ไอเตาสุดท้ายนี่จะไปไว้ที่บ้านแล้วกัน เผื่อไว้ใช้แบบยามฉุกเฉินเล็กๆน้อยๆอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็ไอเตานี้คือเตาสุดท้ายนะครับที่จะใส่ได้แล้วก็เหลือเหล็กมา200โอเค ส่วนไอเตาแรกที่เราหลอมมาไว้เนี่ยมันได้เหล็กมาเท่าไหร่แล้วเนี่ยตอนนี้ ได้เหล็กมา18ไม่น่าจะพอมั้ง เดี๋ยวลองเก็บไม้หมดก่อนเมื่อกี้รู้สึกว่าจะใช้อยู่หลายร้อยอยู่นะครับ เก็บไม้หมดอันนี้20แล้วก็อันนี้20ได้เตาละ10 20เองนะครับ น่าจะขาดอยู่ไม่เยอะเท่าไหร่ไปกลับบ้านกัน จริงๆถ้าเกิดว่าเราไม่ขี้เกียจนะบินกลับไปตรงนู้นน่ะมันน่าจะเหลืออยู่ประมาณสัก400นะครับ แต่ว่าผมขี้เกียจไปแล้วเพราะว่ามันไกลเกินไป เดี๋ยวพอใส่ชุดนี้ถ้าเกิดว่าไม่ได้ไงก็เดี๋ยวผมจะรอแล้วเดี๋ยวเอาแกะติดไม้ติดมือกลับไปด้วยตัวหนึ่ง ตัวนี้เลเวล440บ้านเราอยู่ตรงนี้เมื่อกี้เกือบจะบินเลยตาผมนี่จะไปที่ lighthouse อย่างเดียวเลย ตอนนี้แกะเต็มคอกแล้วมั้ยเนี่ยโอ้โห แกะเพียบเลยนะครับตอนนี้ดูดิ สุดยอด ค่อนข้างจะอยู่กันแบบสงบสุข โอเคลงจอดตรงนี้ก่อน แล้วก็เอาเหล็กมาใส่เอาไว้นะครับ เมื่อกี้เหล็กเราได้มาทั้งหมด117เราขาดอยู่ทั้งหมด ประมาณ154นะครับ ในนี้ไม่มีเหลือเลยเหรอ เดี๋ยวลองดูในนี้ก่อนดิ ในนี้เหลือ 23 อีกไม่นานก็น่าจะได้ แล้วก็ใส่เหล็กเข้าไป แล้วก็อีกเตาหนึ่งนี่เอาไปใส่ไว้ในบ้านนะครับ สำหรับคนที่แบบรอคอยเซิร์ฟหลักก็ขอเวลาสักนิดนึงนะครับ ให้ทำการแบบว่าหมุนเปลี่ยนกันไปบ้าง ไอ้ตรงนี้ก็ต้องตีออกเนี่ยที่มันอยู่ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวผมต้องเก็บอันนี้ขึ้นมาก่อน โอเค แล้วก็ตีตรงนี้ เอ้ย หายไปทั้งแถบเลยนี่หว่า โอ้โห เก็บอันนี้อันเดียวนี่หายไปทั้งแถบเลย เอาไงดีวะเนี่ย เดี๋ยวก่อนดิ ไม่น่าเก็บมาเลยเมื่อกี้ ไม่เป็นไร รู้สึกว่าจะเหลือของเก่าอยู่บ้างนี่ ของเก่าน่าจะอยู่ในตัวของนกนะครับ เดี๋ยวลองวิ่งมาดูก่อน ผมว่ามันน่าจะเหลืออยู่ น่าจะเป็นอันนี้ เอาเป็นอันนี้ก็ได้ เอามาก่อน แล้วก็มีแบบธรรมดา ธรรมดาไม่มีแล้วเหรอ เดี๋ยวไปคราฟใหม่ เหมือนมันจะเหลือแต่หน้าต่างอะเมื่อกี้ โอเค เรียบร้อยครับ เดี๋ยวไปซ่อมแซมบ้านก่อน ดันไปกดผิดนิดหน่อย แต่ว่าไม่มีปัญหาซ่อมได้ อันนี้อะไรเนี่ย เศษเก่าเหรอ เก็บอันนี้มาด้วย เมื่อกี้ไม่ทันเห็น ไอจุดที่มันไม่ได้ติดกับกำแพงก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ โอเค แล้วก็เดี๋ยวค่อยวางแล้วกัน มาวางตรงนี้ก่อน อันนี้เป็นหน้าต่าง แล้วก็ต่อด้วยวอลธรรมดานะครับ จุดต่อไปก็แก้ไข foundation ตรงนี้ โชคดีว่ามันตีออกได้ ไม่งั้นนี่บ้านเราจะไม่สวยเลย โอเค เรียบร้อย แล้วก็จุดที่จะเป็นเตาหลอม เอาไว้ตรงไหนดีวะเนี่ย ต้องหาพื้นที่ก่อน ถ้าวางผิดมันจะไม่สวยเนี่ย เอาเป็นตรงนี้จะดีไหมเนี่ย ไม่น่าจะเข้าครับ งั้นก็เป็นช่วงนี้ด้วยกัน ไอ้ตรงนี้จะเป็นห้องหลอมไปแล้วกันครับ เดี๋ยวค่อยล้อมแล้วกัน โอเค เรียบร้อย แล้วก็เดี๋ยวใส่เหล็กไปเลยนะครับ ผมอยากจะให้ตรงนี้มันเป็นห้องแล้วก็เหล็กแยกมา100ดีกว่า เพื่อความว่องไวในการเผา โอเค จุดเตาแร่ไปก่อน แล้วก็เตาต่อไปนะครับ คือจุดนี้ ใส่เหล็กเข้าไปต่อด้วยไม้ เรียบร้อย เดี๋ยวผมว่าผมมาแต่งห้องนี้ก่อนดีกว่ามั้ง แต่งห้องนี้ให้เรียบร้อยนะครับโอเค เราขาดอะไรบ้างเนี่ย เอาเป็นแบบเป็นหน้าต่างก่อนดีกว่า หน้าต่างวางไปตรงนี้ เรียบร้อย แล้วก็วอลธรรมดา เดี๋ยวไปผลิตมาใหม่ก่อน โอเค เดี๋ยวลองตรงนี้ก่อน น่าจะพออยู่ ปิดไปประมาณนี้ ยิงยาวมานี่เลย แล้วก็ทางเข้า จริงๆทางเข้ามันควรจะอยู่ตรงนี้ แก้ใหม่ก่อน เมื่อกี้ลืมคิดไป โอเค แล้วก็จุดตรงนี้เป็นประตูครับ เรียบร้อย เป็นห้องที่ใช้ในการแบบหลอมเหล็ก ทำนู่นทำนี่ แล้วก็เดี๋ยวยิงยาวมาตรงนี้เลยดีกว่า ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเล็กเกินไป โอเค ต่อขึ้นไปประมาณนี้ครับ แล้วก็มาทางฝั่งนี้ ฝั่งนี้ไม่ต้องมีหน้าต่าง แล้วก็ปิดตรงนี้เรียบร้อยแล้ว โอเคครับ ก็ตอนนี้ก็ผ่านมาสักระยะแล้วนะครับ ทีนี้ก็ได้เวลามารวบรวมเหล็กกันแล้ว มาดูกันว่าจะได้เท่าไหร่ โอเค เหลือเฟือแน่นอนรอบนี้ ได้มาเตาละ66นะครับไอชุดแรกที่เราเคยเก็บไปอ่ะ ส่วนชุดหลังเนี่ยน่าจะได้ประมาณสัก80นะครับหรือไม่ก็100อันนี้คือการคาดเดา รวมๆแล้วก็ไม่น่าจะต่ำกว่าหลักพันแน่ๆผมชอบเวลาเรามาเก็บเหล็กที่เราหลอมมาไว้มากที่สุดเลย <laughs> มันเป็นอะไรที่ได้ฟีลลิ่งมาก นี่ไงได้80นะครับ น่าจะเท่ากันทุกเตาเพราะว่าเราใส่พร้อมๆกันนะครับเมื่อกี้ แต่ว่าอาจจะมีน้อยกว่าเตาอื่นก็ประมาณอยู่ 2-3 เตา โอเคเดี๋ยวเก็บมาทีเดียวแล้วก็ดูผลลัพธ์นะครับที่เราไปจัดการมากันเมื่อกี้ว่าได้เท่าไหร่ แล้วก็เตาสุดท้ายคืออันนี้ โอเคเรียบร้อย เหล็กทั้งหมดที่เราได้นะครับจากการหลอม 1045 นะครับเหลือเฟือ โอเคเราได้บาริสต้าแล้วแน่ๆ แล้วก็เดี๋ยวขยายฐานของบ้านเราด้วยดีกว่า ตอนนี้ต้องการเป็น ceiling ของเก่ามีอยู่18โอเคขยายมาทางฝั่งนี้ก่อน ขยายได้หรือเปล่าเนี่ย ทำไมมันวางลักษณะนี้วะเนี่ย อ๋อมันต้องเป็นแบบ2ชั้นแบบนี้ครับ โอเค วางเสริมไปเลยครับจะได้แบบดูสวยเพราะว่าไอ้ไม้อันเก่าเนี่ยมันดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เราก็ทำให้มันสวยขึ้น ด้านข้างได้ไหมเนี่ยโอเคต่อมาด้านข้างด้วย แล้วก็มาแบบนี้ แล้วก็ต่อฐานขึ้นด้านบนเพื่อไปใช้อาวุธด้วยนะครับ ต้องการแบบเป็น pillar ดีกว่ามั้งใช้ pillar ดีกว่า pillar ตอนนี้มี2แบบมีแบบเล็กกับแบบใหญ่ สรุปเลยก็คือว่า pillar ไม่สามารถจะใช้กับ foundation แบบนี้ได้นะครับ เพราะว่าเวลาเรามาวางบนนกเนี่ยมันจะไม่ต่อ ceiling ให้เพราะฉะนั้นก็ผมจะใช้เป็นแบบนี้แทนก็แล้วกัน ต่อขึ้นมาเป็น2ล็อกแบบนี้ครับ จะได้ใช้เป็นแบบ barrier กันเราได้ด้วยโอเคแล้วก็ติดเป็น pillar เข้าไปครับเดี๋ยวกดผิด วางไปแบบนี้ ประมาณนี้ แล้วก็ต่อยื่นไปด้านหน้าอีกหน่อยนี้ดีกว่า ยื่นได้หรือเปล่า โอเคได้อยู่ น่าจะได้แค่นี้มั้ง แค่นี้ก็เพียงพอแล้วแล้วก็เดี๋ยวต้องการบันไดทางขึ้นด้วยนะครับ เอาเป็นแบบนี้แล้วกัน โอเคครับมา2นะครับน่าจะพออยู่ไหม แล้วก็มาติดทางขึ้นไว้จุดนี้ ขึ้นได้หรือเปล่าเนี่ย เอาทำไมใช้ไม่ได้วะ มันจะใช้ยังไงเนี่ย มันใช้กับตรงนี้ไม่ได้วะ ไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวก่อน อ๋อมันน่าจะใช้กับ foundation หลักได้อย่างเดียวครับ foundation เสริมไม่ได้ เดี๋ยวลองใช้ตรงนี้ดู ว่าจะขึ้นได้ไหม ถ้าขึ้นได้ก็คงจะไม่มีปัญหา ลองขึ้นดูก่อน โอเคขึ้นได้อยู่ แล้วก็ทีนี้เดี๋ยวบาริสต้าโอ้ไอ้ข้างบนนี่ตกใจหมดนึกว่าตัวอะไร ผลิตบาริสต้ามาก่อน ใส่เหล็กเข้าไปเลยนะครับรอบนี้ เรียบร้อยแล้วก็ craft มา1อันนะครับ แล้วก็เอา Chain Bola มาด้วยโอ้โหน้ำหนักตั้ง160โลเลยทีเดียวครับน้ำหนักโคตรเยอะมาก โอเคทีนี้ก็ไปติดตั้งอุปกรณ์ให้พร้อมก่อน ขึ้นมาแล้วก็บาลิสต้านี่จะวางไว้ด้านหน้านะครับจุดนี้ บาลิสต้าอยู่ที่เลข2ค่อนข้างใหญ่ๆอยู่ โอเคเรียบร้อยครับ แล้วก็ใส่ลูกกระสุนเข้าไปเลย เสร็จสิ้นภารกิจ ต้องลองซ้อมยิงก่อนหรือเปล่าเนี่ยไม่ต้องซ้อมหรอกมั้ง โอเคตอนนี้ทุกอย่างพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมก่อนมีหอกพิษแล้วก็มีขวาน หอกพิษอยู่ตรงนี้ แล้วก็ต่อด้วยขวานขวานอยู่ไหนเนี่ย หาขวานก่อนนี่ไงขวานเจอแล้ว โอเคพร้อมลุย แล้วก็ reload ลูกกระสุนก่อน เอาทำไม crossbow ผมนี่ไปใช้ลูกดอกธรรมดาวะเนี่ย หรือว่าเราจะมี crossbow หลายอันผมหยิบมาผิดหรือเปล่า อ๋ออันนี้คืออันที่ใช้ลูกดอกพิษอยู่ อันนี้ damage 188อันใหม่นี่ damage อยู่ที่133นะครับต้องใช้อันนี้ ไปหยิบมาผิดอันไม่เป็นไร โอเคแล้วก็ไอตัวนี้น่าจะได้แล้วมั้งอโลซอรัสนะครับ เดี๋ยวมาใส่เนื้อกันเลยดีกว่า เนื้อรอบนี้ก็ใช้เป็นเนื้อแกะแล้วกัน โอเคใส่เข้าไปเลยครับ เรียบร้อยครับผม กินไปเท่าไหร่เนี่ยเมื่อกี้ไม่ได้ดู โอเค รออยู่นี่ก่อน แล้วก็เดี๋ยวเพิ่ม damage ไปด้วยดีกว่า เพิ่ม damage ไปโอ้โหเมื่อกี้ได้ damage มา900กว่านี่ครับเลือดมาเดิมๆอยู่ที่ 12,000 ก็ถือว่าเยอะอยู่อัดเลือดไปเลยแล้วกัน โอเคแล้วก็ต่อ damage ไปครับ ลำดับต่อไปก็ set aggressive เลยดีกว่า ให้มันฆ่าไดโนเสาร์แถวๆเนี้ย set aggressive ตรงไหนแล้วเนี่ย น่าจะเป็นตรงนี้โอเคเฮ้ยเดี๋ยวกดผิดไปกดยิงมันเฉยเลยโอเคครับได้เวลาไปลุยกันแล้วนะครับทุกอย่างพร้อมแล้ว เดี๋ยวต้องหาแบบทำเลดีๆนิดนึง ไอตัวที่เราจะหลีกเลี่ยงก็จะเป็นตัวสายฟ้านะครับเพราะว่ามันทำให้ผมสลบได้อันตรายมากๆเลยทีเดียว แล้วก็วันนี้ wyvern มันหายไปไหนหมดเนี่ย หรือว่าจะยังไม่โหลดก็ไม่รู้นะ ต้องลองบินเข้ามาใกล้ๆก่อนนี่ไงเริ่มเจอแล้วครับ ต้องเลือกมาตัวหนึ่ง เป็น wyvern พิษหรือไม่ก็ธาตุไฟก็ได้ครับ เอาเป็นตัวนี้ดีกว่านี่ไงข้างหน้าเรานี่ครับอยู่ตัวเดียวเดียวๆถ้าเกิดว่ามันเห็นตัวหนึ่งนี่มันอาจจะตามมาหมดก็ได้อันตรายนิดนึงครับ เข้ามาเข้ามาขอตัวหนึ่งขอตัวหนึ่ง ตัวไหนจะมาบ้าง เดี๋ยวลองมาจอดลองนี้ก่อน ต้องล่อออกไปตัวหนึ่ง ตามพี่มาตามพี่มา มันไม่มีใครมาเลยครับสงสัยต้องยิงเปิดแล้วมั้งเนี่ย เดี๋ยวต้องหาแบบทางหนีที่ไล่ด้วยเข้าไปใกล้มากไม่ได้ เดินมาดูก่อนมีตัวไหนแบบว่าอยู่นิ่งๆบ้างไหมตัวนิ่งๆก็จะเป็นตัวสายฟ้านะครับไม่น่าจะได้เอาตัวนี้แล้วกันเฮ้ยมันมาแล้วดีกว่าอุ้ยหุยหุยหุยไปดีกว่าไปกันเลย เมื่อกี้โชคดีไม่โดนผม โอเคตามมาแล้วตัวหนึ่งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันดันแบบว่าเลี้ยวไปตีกับดิโพโดคัสนะครับ โอเคจังหวะนี้แหละที่เราจะใช้โบล่าใส่มันได้ กระโดดขึ้นมาก่อน ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป ห้ามพลาดเด็ดขาด โอเค รอแค่มันบินมาหาเราอย่างเดียวนะครับ เข้ามาเข้ามา เดี๋ยวลองยิงสักลูกหนึ่งดีกว่ามั้ง ตรงนี้จะถึงหรือเปล่าไม่รู้เนี่ยไม่เคยลองใช้มาก่อนเลยครับ มันค่อนข้างจะเป็นอัปเดตรอบล่าสุด ผมก็เลยไม่ได้ใช้ แต่จริงๆก็อัพมานานแล้วแหละโอ้โหตัวสายฟ้าก็มานี่หว่า เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ให้มันวนมาก่อนโอเคลองดูครับยิงไปเลยครับ โดนไหมโดนไหม ไม่โดนว่ะเมื่อกี้เฉียวไปนิดนึง เดี๋ยวลองอีกรอบนึงจัดไป รอบที่2โอ้โหเฉียวนะครับ ไม่ได้ว่ะอีกทีนึง โดนหรือเปล่า ไม่โดนว่ะโอ้โห หมดไป3นัดนี่ไม่โดนเลยครับแย่มาก สงสัยจะต้องลงไปลุยเองแล้วมั้งเนี่ย ต้องไปยิงล่อตัวธาตุไฟนี่ไปก่อน ธาตุไฟโอเคจัดไป เหมือนจะไม่โดนว่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรใกล้หน่อยใกล้หน่อยแล้วกันไม่ได้ครับไม่โดนครับ ถอยไปก่อนแล้วกันเอาใหม่อีกดอกนึง โอเคมันมาแล้วไปกันเลยหนีก่อนหนีก่อน หนีมาก่อนหนีมาก่อน โอเคล่อธาตุไฟมาโอเคธาตุไฟตามมาแล้วนี่ครับ เป็นไปตามแผน แล้วก็ลงมาก่อน ขึ้นมาตรงนี้ ต้องใช้โบล่ายิงมันให้โดน อยู่ไหนอยู่ไหน เดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยโดนกัดไปทีนึง มันกัดโดนผมด้วยนี่หว่าจังหวะนี้ยิงไปครับ หล่นเลยครับผมเรียบร้อย ตามไป ต่อด้วยหอกพิษกันเลย นิ่งเลยครับนิ่งเลยนิ่งเลยจิ้มไปครับผม2ทีอยู่ <laughs> เจอหอกพิษไป2ทีอยู่เลยครับมังกรไวเวิร์น จับได้หรือเปล่าเนี่ย มันคิดว่า tame ได้อยู่นี่หว่า แล้วก็มีนมให้ด้วยครับ โอเคเดี๋ยวลองใส่เป็นเนื้อไปดีกว่า ปกติถ้าเกิดว่า tame ไม่ได้มันจะไม่ขึ้นมาเนี่ย นี่มันขึ้นว่า tame ได้อยู่นะครับ แล้วก็ตอนนี้ค่าหิวเป็นไงบ้าง ค่าหิวก็ลดลงมาเรื่อยๆครับ ต้องรอให้มันหิวก่อนมันยังไม่กินอะไรเลย โอ้โหแต่ว่าไอเกรดของมันนี่ลดไวมากเนี่ย แต่ว่าเรามีเบอร์รี่อยู่ลองใส่เบอร์รี่ไปก่อน เอา remote use ไม่ได้ด้วยนี่หว่า อ๋อแสดงว่าไอตัวนี้มันจับไม่ได้นะครับ แต่เราก็ได้เห็นข้อดีของ Chain Bola แล้วว่าสามารถยิงมังกรเนี่ยให้หลับได้ <laughs> ดูตาดิตาปลือเลย น่าจะจับไม่ได้แล้วมั้งโอเคไม่เป็นไรครับแค่ลองดูเฉยๆ เรียบร้อยหายข้องใจแล้ววันนี้ แล้วก็ทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาฟาร์มเป็น flint กันดีกว่าไป craft เป็นลูกดอกของบาริสต้านะครับมาเล่นกันบ้าง ขอ flint มาก่อน เมื่อกี้ flint เราไม่พอนะครับ โอเคแล้วก็มีแทสต้องการแทสด้วย แทสนี่ก็เอาฝั่งนู้น นี่ไงด้านหน้าเรามีตัวแบบว่าเลือดเยอะอยู่พอดีครับเป็นดิโพโดคัส เดี๋ยวมันต้องลองเจอกับบาริสต้าดูสักหน่อย ว่าจะแรงหรือเปล่า เมื่อกี้ไวเวิร์นเจอไปทีเดียวนี่ถึงกับร่วงเลยครับ <laughs> ร่วงกลางเวหา ใครที่เล่นในเซิร์ฟเวอร์หลักนี่ก็จะไปล่านมก็ลองใช้วิธีนี้ดูได้ แต่ว่าต้องใช้เพื่อนคนหนึ่ง ยิงให้ล็อกไว้ก่อนแล้วก็กระหน่ำลูกดอกนะครับได้อยู่ โอเคแล้วก็เฮ้ยลืม craft ลูกดอก มันจะเข้ามาตีผมหรือเปล่าเนี่ยน่าจะยังมั้ง ลูกดอกตอนนี้เดี๋ยวใส่เป็น flint ไปก่อน flint เราพิมพ์ flint ไปเลย นี่ไงใส่เข้าไปครับ แล้วก็ทำการผลิตมาได้มาทั้งหมด7ดอกไม่น่าจะพอนะครับ น่าจะขาดเป็นแทสมั้ง แล้วก็ใส่แทสเข้าไปด้วย โอเคแล้วก็ผลิตเพิ่ม โอ้โหได้มาอีก26เดี๋ยวเฟือแน่นอน แต่ว่าการผลิตค่อนข้างจะนานอยู่นะครับตอนนี้ได้มา2นัด โอเคครับตอนนี้ลูกดอกครับเสร็จเรียบร้อยนะครับพร้อมลุย เดี๋ยวใส่ลูกกระสุนไปก่อน ได้มาทั้งหมดรวมๆแล้วก็33ดอกนะครับ น่าจะฆ่าดิโพโดคัสได้อยู่ อยู่ตรงนู้นใช่ไหม ยิงไปก่อนครับ1ดอก โดนหรือเปล่าโดนอยู่นะครับ เมื่อกี้มีสะดุ้งแล้วนั่นไงปักอยู่ที่ขาอยู่ จะเข้ามาไหมเนี่ย จะเข้ามาหรือเปล่าไม่รู้นะครับลองดูมันก่อน เหมือนว่ามันจะไม่เข้ามานี่เดี๋ยวไม่เป็นไร ผมบินไปหามันก็ได้ ไม่เข้ามาก็ต้องไปหาครับ เข้ามาแบบระยะประชิดเลยดีกว่าเดินเข้ามาเดินเข้ามา มันค่อนข้างจะมีการกลับตัวที่ช้านะครับ โอเคจอดไว้นี้ก่อนเดี๋ยวค่อยหันไปยิง รอพี่แป๊บนึงไอ้หนู ขึ้นมาแล้วหมุนไปครับข้างหลังจัดไปยิงอย่างเดียวกระหน่ำอย่างเดียวเวลาเรายิงก็มันจะถอยนะครับ ลูกดอกทั้งหมดที่มีนี่จะข้ามได้หรือเปล่าโอ้โหเลือดออกเลยนะครับสุดยอดโคตรแรงเรียบร้อย ดิโพโดคัสเลเวล125นะครับชิวๆเลย โคตรมันโคตรมันโอเคนะครับวันนี้ก็เป็นการเปลี่ยนบรรยากาศนะครับมาใช้อุปกรณ์ที่มีกันอยู่ในเกม ARK นะครับเพื่อให้มันแบบเกิดประโยชน์มากขึ้นนะครับก็หวังว่าทุกๆคนเนี่ยจะชอบกันนะครับสำหรับการจับไดโนเสาร์ก็เดี๋ยวค่อยมาว่าใหม่ใน part หน้าดีกว่านะครับผมสำหรับใน part นี้ก็คงจะต้องขอลากันไปก่อนแล้วนะครับผมสวัสดีครับ